สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับทุกท่านอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีประชุมคณะผู้บริหารเทศบาลและหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรีคณะผู้อำนวยการสถานศึกษาที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกสัปดาห์เพื่อติดตามความคืบหน้าโครงการต่างๆที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการอยู่และโครงการอื่นๆที่ได้วางแผนไว้นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุไฟไหม้และเตรียมเรื่องการช่วยเหลือครับ เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองลพบุรีนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้เป็นประธานการประชุมคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการคณะผู้อำนวยการสถานศึกษาที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกสัปดาห์โดยมีนายอนุสรณ์อัศวสงครามรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนายสันทนะบัวชาติรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยงานซึ่งนำโดยนายนิทัศน์ต้นจันทร์ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีนางสาวมายุราสุทธิพิบูลรองปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีและคณะผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน สำหรับการประชุมคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการได้มีการร่วมหารือในการติดตามโครงการต่างๆที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการอยู่และในระหว่างการดำเนินงานรวมทั้งโครงการต่างๆที่ได้วางแผนไว้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีโดยได้มีการประชุมตามระเบียบวาระการประชุมที่หน่วยงานต่างๆในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีที่ต้องการเสนอให้กับผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับทราบเช่นสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีได้รายงานความคืบหน้าโครงการต่างๆที่กำลังดำเนินการอยู่ และโครงการต่างๆที่ได้วางแผนไว้เช่นการปรับปรุงทางเท้าถนนนเรศวรซึ่งในขณะนี้ทางผู้รับจ้างได้เข้าดำเนินการแล้วโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้กำชับให้สำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีได้ควบคุมการดำเนินโครงการต่างๆอย่างใกล้ชิด เพื่อให้เกิดการก่อสร้างตรงตามแบบเพื่อตรงตามสเปคที่เทศบาลเมืองลพบุรีกำหนดรวมทั้งได้สั่งการให้สำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีได้ออกตรวจสอบระบบไฟฟ้าสาธารณะไฟฟ้าส่องสว่างทั้งในชุมชนไฟฟ้าส่องถนนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีให้สามารถใช้งานได้เป็นปกติ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนในยามค่ำคืน และเพื่อเป็นการป้องกันเหตุร้ายต่างๆ กองการศึกษาเทศบาลเมืองลพบุรีได้รายงานถึงการเตรียมการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียน ชั้นอนุบาลในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีที่ประกอบด้วย โรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี โรงเรียนเทศบาลสองระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี โรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี โรงเรียน เทศบาลห้าระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ในวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีได้รายงานการจัดการเรียนและการสอน รวมถึงกิจกรรมต่างๆที่สถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดขึ้นสำนักปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีโดยนางสาวมยุราสุทธิพิบูลรองปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีได้รายงานเหตุอัคคีภัยเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีรถดับเพลิงจากเทศบาลเมืองลพบุรี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใกล้เคียงรวมทั้งมทบสิบสามกว่า สิบ คัน มาทำการดับเพลิงโดยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ชุมชนประตูชัย ถนนรอบวัดพระธาตุ ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ได้รับความเสียหายทั้งหลังจำนวนสี่หลัง และเสียหายบางส่วนจำนวนสี่หลัง มีผู้ได้รับผลกระทบจำนวนเจ็ดครัวเรือน สาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งเทศบาลเมืองลพบุรีได้เข้าไปให้การช่วยเหลือแล้ว เช่น การมอบถุงยังชีพ โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจความเสียหาย เพื่อให้การช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการต่อไป กองสวัสดิการและสังคมเทศบาลเมืองลพบุรีจะเตรียมมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมทั้งการจัดเลี้ยงปีใหม่ให้แก่ผู้สูงอายุ ตามที่นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้สัญญาไว้ก่อนปิดการประชุมในครั้งนี้ครับ ท่านผู้ชมครับข่าวต่อไปนำมาฝากกันในวันนี้ครับ จังหวัดลพบุรี จัดวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สืบสานพระราชปณิธานในหลวงรัชกาลที่ เก้า นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี มอบรองปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยพนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ครับ เมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกา นายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธี ถวายพระราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร องค์พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย เนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมเทศบาลเมืองเขาสามยอด อำเภอเมืองลพบุรี เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระปรีชาสามารถและพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงเล็งเห็นและให้ความสำคัญแก่วงการช่างฝีมือ ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล จึงทรงมีพระราชดำริ ให้มีการพัฒนาฝีมือแรงงานช่างไทยให้ได้มาตรฐานยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อให้แรงงานและช่างฝีมือไทย ร่วมกันตระหนักถึงคุณค่าของแรงงานและช่างฝีมือซึ่งเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ โอกาสนี้นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี มอบให้นางสาวมายุราสุทธิพิบูลรองปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ครับ ท่านผู้ชมครับข่าวต่อไปนำมาฝากกันในวันนี้ครับผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดลพบุรีร่วมพิธีทำบุญตักบาตรและเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเองและครอบครัวนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีมอบรองปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีพร้อมด้วยพนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ครับ เมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา หกนาฬิกาที่ผ่านมา ณ วัดกวิสราราม ราชวรวิหาร ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี พระเทพเสนาบดี เจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีทำบุญตักบาตรและพิธีเวียนเทียน เนื่องในวันมาฆบูชาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางสุวจี สิริปัญโย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ฝ่ายตุลาการ พุทธศาสนิกชน และนักเรียน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเวียนเทียนในครั้งนี้ สำหรับวันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นพร้อมกัน สี่ ประการ คือตรงกับวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สาม พระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย พระสงฆ์ทั้งหมดล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ ผู้ได้อภิญญาหก และได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้า วันมาฆบูชาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วันจตุรงคสันนิบาต หมายถึงการประชุมด้วยองค์สี่ ซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ดังนั้นเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้รำลึกถึงวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ คือการเว้นจากการทำชั่วทั้งปวง การทำความดีให้พร้อมด้วยกาย วาจา ใจ และทำให้จิตใจหมดจด บริสุทธิ์ผ่องใส รวมทั้งร่วมกันสืบสานหลักคำสอนพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ตลอดไป และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม โดยมีกิจกรรมส่งเสริมศาสนาและจริยธรรมประกอบด้วย พิธีทำบุญตักบาตร การปฏิบัติธรรม การแสดงพระธรรมเทศนา และการเวียนเทียน โอกาสนี้นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี มอบให้นางสาวมยุราสุทธิพิบูล รองปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ครับ ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกลเลิศกรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวทุกท่าน สวัสดีครับ